สวัสดีครับเพื่อนๆ Thai Marine นะครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมนี่เพื่อนๆจำเครื่องตัวนี้ได้ไหม เครื่องแปดแรงม้าสี่จังหวะนะครับผมที่ขายให้น้องจากเชียงใหม่ไปนะครับแล้วน้องเขาลืมเติมน้ำมันเครื่องเพื่อนโอ้โหเครื่องพังสิครับผมก้านหักนะครับผมสั่งอะไรมา ให้น้องแล้วนะครับคือเครื่องของน้องเนี่ยก็คือว่าเขายอมรับนะแล้วเขาพูดความจริงกับผมผมก็เลยให้น้องช่วยผม ห้าพัน แต่ไม่คุ้มหรอกนะค่าประกอบเครื่องค่าอะไรก็เป็นหมื่นแล้วนะครับแล้วผมส่งเครื่องตัวใหม่ให้น้องไปใช้เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องตัวนี้ผมมีเวลาว่างนะครับผมจบจากงานเรือนะครับผมก็เลยมีโอกาสนะเอามาประกอบนะครับผมเพื่อนๆนี่นะเครื่องแปดแรงม้าสี่จังหวะนะครับผมผมสั่งอะไรมานะครับผมผมให้ช่างประกอบนะครับผมนี่นะมาเป็นห่อนะเพื่อนมาเป็นห่อแบบในรูปภาพนี่นะมาเป็นชิ้นเป็นห่อเออมาแบบไหนก็ช่างอ่ะช่างผมอ่ะโอ้โหรับจบหมดครับผมผมส่งงานนะครับผมว่างนะของส่งจากเหนือมานะครับผมก็ไม่มีเวลาทำนะผมก็เอามาแกะกล่องนะครับผมส่งให้ช่างผมนะที่รับทำเครื่องให้ผมนะครับวันที่สิบหกอ่าวันที่สิบหกเที่ยงคืนนี่ในรูปนี่นะเที่ยงคืนส่งงานมาบอกกำลังล้างเครื่องอยู่อ่าสิบเจ็ดในรูปนี้อีกอ่าส่งงานประมาณ สามสี่ โมงเย็นบอกเครื่องเสร็จแล้วโอ้โหสุดจริงๆครับช่างผมส่งสิบหก สิบเจ็ดเสร็จแล้วนะครับผมอ่านี่ของจริงอ่ะเพื่อนนะมามาดูกันเดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูนะครับผมว่าอ่าประกอบเสร็จแล้วเครื่องอ่าจะสมบูรณ์เหมือนเดิมไหมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวนะครับผมมาเริ่มสตาร์ทตั้งแต่แรกเลยนะครับเครื่องเครื่องเพิ่งประกอบมานะเพื่อนนะก็คือเราต้อง run-in เอาเป็นว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่อ่าครั้งแรกเลยครับถือว่าเครื่องตัวนี้ยังไม่เคยใช้งานนะใส่น้ำมันเบนซินลงไปนะครับผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะปิดฝาน้ำมันเสร็จเปิดวาล์วอากาศตรงนี้นะเพื่อนไม่เปิดก็สตาร์ทไม่ติดหรือใช้ไปก็ดับได้นะครับผมเปิดวาล์วอากาศนะให้อากาศเข้าถังนะครับเพื่อคาบูนะครับจะได้ดูดน้ำมันเข้าได้นะครับผมอ่าเติมน้ำมันเข้าไปแล้วเบนซินเข้าไปแล้วนะเช็คน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะเพื่อนนะน้ำมันเครื่องนะครับผมใส่ก่อนสตาร์ทนะเพื่อนนะอ่าโอเคใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปแล้วนะอาจจะมีลูกบีบอยู่ตรงนี้นะครับบีบลูกบีบนะลูกบีบเล็กๆตรงนี้นะครับผมอ่านี่ผมบีบอ่านี่น้ำมันเข้าละ น้ำมันก็จะผ่านจาก ถังน้ำมันนะวิ่งเข้ามากองน้ำมันเบนซินนะครับผมอ่าแล้วก็ลูกบีบนะครับส่งน้ำมันเข้าปั๊มเบนซินแล้วก็เข้าคาบูนะครับผม น้ำมันมาไฟมานะครับผมสตาร์ทติดครับอ่าโอเคลูกบีบเล็กๆของเราตัวนี้นะครับผมตึงมือแล้วนะ อ่าสตาร์ทครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นเครื่องสองหรือสี่จังหวะนะครับก็เปิดโช้คช่วยด้วยนะครับผมอ่าเปิดโช้คนะสาย safety นะก้ามปูอย่าลืมเสียบอ่าเดี๋ยวให้น้องลองสตาร์ทดูนะครับผมอ้าวบอลสตาร์ทเลย สตาร์ทแรงๆอ่ะเปลี่ยนมาเหยียบฝั่งนี้เออนั่นแหละอ่ะ อ่าเป็นจังหวะนะครับผมสตาร์ทเป็นจังหวะไปเรื่อยๆครับอ่าเดี๋ยวก็ติด นี่เห็นไหม ติดง่ายมากดับไม่เป็นไรนะเพื่อนนะตอนนี้ติดแล้วใช่ไหมครับผมเมื่อกี้เราดึงโช้คไว้เครื่องติดแล้วใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวเราปิดโช้คนะแล้วพอติดเราเร่งนะครับเร่งสวนเข้าไปเลยนะครับ run เครื่องก่อนนะอ้าวบอลอีกทีนึง อ่าสตาร์ทเลย สตาร์ทแรงๆอ่านี่นะครับติดแล้วนะ อ่าเร่ง นี่นะครับผม น้ำนะสังเกตน้ำนะครับอ่าน้ำหล่อเย็นจะออกเป็นเส้นแบบนี้นะ ถือว่าสมบูรณ์นะครับผม โอเคนะครับผมลองเข้าเกียร์ดูตอนนี้เป็นเกียร์ว่างนะครับผมเครื่องรุ่นนี้ก็จะมีเกียร์ว่างเกียร์เดินหน้าและเกียร์ถอยหลังนะครับ อ่านี่นะครับผม โอ้ เกียร์นิ่มมากนะ เครื่องพวกนี้ถ้าสตาร์ทแล้วก็จะติดง่ายแล้วนะ เดี๋ยวลองดับดู อ้าวเดี๋ยวลองสตาร์ทอีกทีอ่าบอลสตาร์ทอีกทีนึง นี่ครับผมขอลองเบิ้ลดู นี่นะครับผมเครื่องนิ่มเลยนะครับผม ตาแมวตรงนี้นะเอาไว้ดูน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆโอ้โห ช่างผมเป็นไงครับประกอบคืนเดียวรู้เรื่องเลยนะอ่านี่เรียบร้อยแล้วสมบูรณ์นะเครื่องเงียบนะครับเหมือนเดิมนะครับผมและจุดสังเกตใหญ่ๆนะเพื่อนนะเพื่อนๆสังเกต body นะครับผมเครื่องหกแรงแปดแรง body เท่ากันนะครับต่างกันที่น้ำหนักนะครับที่เห็นได้ชัดเจนแล้วนะแล้วอีกจุดหนึ่งที่ต่างกันเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะเพื่อนนะข้อตัวนี้นะครับผมข้อตัวนี้ผมสั่งมาเป็นของหกแรงนะข้อตัวนี้จะใช้กับแปดแรงไม่ได้นะครับผมข้อของแปดแรงจะใหญ่กว่าเยอะเลยครับเพื่อนอ่านี่จุดใหญ่จุดหลักเลยนะครับเห็นข้างนอกนะครับผมอ่าไม่ได้หมายความว่าเราแค่ติดสติกเกอร์เพิ่มแรงม้าไม่ใช่นะเพื่อนนะมันต้องมีความหมายดิ body ข้างนอกเหมือนกันหมดนะครับมาตรฐานเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็น Yamaha Honda นะครับเครื่อง เก้าจุดเก้า เครื่อง สิบห้า แรงคือ body เดียวกันหมดนะครับต่างแค่ภายในนะครับผมและอ่า accessory ต่างๆนะครับที่เพิ่มแรงม้ามาให้เขานะครับผมแต่จุดใหญ่ที่ผมเห็นตรงนี้ครับผมข้อนี่ฮะสังเกตเห็นได้ชัดเลยข้อหกแรงม้าจะเล็กกว่าแปดแรงม้านะครับผมอ่าตอนนี้นะครับผมเครื่องของผมนะครับประกอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้งานจริงเลยนะครับผมที่ช่างผมอ่าประกอบมาให้นะเพื่อนนะอ่าคือของร้านเรานะครับอะไรสั่งได้เลยนะอ่าช่างที่ไหนดีๆเก่งๆเราแนะนำให้ได้นะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะซื้อเครื่องกับเรานะครับผมอะไรมีให้แน่นอนนะครับผมอ่า รับประกันมี สอง ขั้นตอน ส่งไปแตกหักเสียหายถ่ายคลิปวิดีโอมานะ ผมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันทีนะครับผมและขั้นตอนที่ สอง เครื่องนะถ้าอยู่ในเงื่อนไขการรับประกันของเรานะซ่อมฟรีนะดูแลฟรีหมดนะ แต่อันนี้น้องเขาลืมเติมน้ำมันเครื่องนะครับเลยอยู่นอกเงื่อนไขนะเพื่อนนะโอเคนะครับผมเครื่อง สี่ จังหวะยังไงก็ต้องเติมน้ำมันเครื่องก่อนสตาร์ทนะเพื่อนนะอาจจะมีบ้างนะครับผมเขาดูดออกเพื่อการขนส่งมานะครับผมเพื่อนต้องเติมเข้าไปนะครับก่อนนะครับผมและน้ำมันเครื่องแนะนำให้ใช้เกรดมารีนนะครับตอนนี้ครับผมน้ำมันเบนซินก็ให้ใช้เบนซินล้วนจะดีที่สุดนะครับถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าได้แต่ใช้ให้หมดนะครับพยายามอย่าให้น้ำมันค้างที่คาบูนะครับผมอ่าเดี๋ยวปัญหามันจะตามมานะครับผมอ่าโอเคนะตอนนี้เรียบร้อยประกอบสมบูรณ์เรียบร้อยครับเครื่องแปดแรงม้าสี่จังหวะนะครับผมที่ก้านหักนะตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปรีวิวและใช้งานจริงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะว่าผมจะทำอะไรบ้างนะครับกับเครื่องตัวนี้นะครับผมอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ไว้ด้วยนะเพื่อนๆจะหาเครื่องเรือคุณภาพดีหาเรือยางคุณภาพดีราคาถูกมาให้เพื่อนๆได้ใช้กันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปแล้วเอาบอลสตาร์ทอีกทีนึง เฮ้เบิ้ลดูดิเบิ้ลดูดิเบิ้ลแรงๆเลยเฮ้ย